ก็เช้าๆเราก็จะมาซื้อขนมไทยๆนะครับผม มีขนมตุยมีขนมวงนะครับผม kangonline YouTube นะครับเช้าวันนี้วันที่ 30 นะ หลายคนก็กำลังจะไปส่งนักเรียนโรงเรียนนี่พิกัดเซเว่นวังทอง
หอน้อย
ก่อนข้ามสะพานวังทองไปฝั่งสักเหล็กนะครับผม
โอ้แต่ไม่สอบเอา
สอบทำงานไปก็สอบไปอย่างเงี้ย
เอา
ผมเอา ขนมวง 20
แบบอร่อยเลย
ไม่มี มีใบเดียวนะเหลือใบเดียวเนี่ย
ไอ้วันหลังก็มาเอาตังค์ทอนก็ได้
โอ้โห จะต้องเอาไปซื้อของอย่างอื่นอีก จะไปวังประดู่จะไปเที่ยวหาเขาอีกแล้ว
เอาตังย่อยไปใบตังย่อยไปลอยนะ
เอออ่ะ
อ่ะ400
จะไปเที่ยวหาเขาวังประดู่เที่ยวเนี่ย ลูกก็แม่อย่าไปแม่อย่าไปไอ้ลูกคนโตแต่ไอ้แหลมไม่ไหวงั้นไอ้แหลมบอก อยากไปไหนก็ไปเลยแม่ เวลาแม่ล้มแม่ก็ต้องไปหาหมอเองนะบอกไอ้แหลมจะไปไหนก็ไม่ว่า
เวลาเหรอ
ไปไหนไม่ว่างั้น
ตามใจว่างั้นเถอะ
เออตามใจชอบใจไงเนี่ย
แล้วก็เอาอันนี้ 20
อันนี้20แล้วก็อันนี้20 รอไปไหนนะรอฝนไงเมย์
อะไรไอ้น้อง
โต๊ะก็ไม่ค่อยมา
เอาอีนี่ก็ยังไม่มาอะไรเงี้ยไอ้ก็ยังไม่เลิกเลยนะไอ้ที่ตลาดโอ๊ตของอะไรก็เนี่ย
ยัง ก็จะเลิกวันนี้หรือพรุ่งนี้อ่ะ
ตลาดที่เขา
เออ ยังไม่เคยมาซื้อเลยไม่รู้แล้วว่าเขาต้องเป็นอย่าง
อันนี้ขนมบ้าบิ่นนะครับผม
แข่งก็มันต้องรู้
นั้นนะ
นะนี่
5 6 7 8 9 900
ครับผม
ตรงนั้นก็ยังมีใต้รถใต้รถยังมีอีกไหมขนมมาก็มีแค่เนี้ย
ก็มีขนมหมูแกงอย่างเดียว
โอ้แล้วก็ขายของได้
60 ขอบคุณค่ะ
ครับ
เหรอ น่าจะมาแล้วฮะ
อ๋อไม่รู้เขาว่าแล้วแต่เขาจะออกจากงานเลิกมั้งเหรอ
นะครับ
คนเหมือนมันเยอะ เราก็มีตลาดลาวมีตลาดที่เขาก็มี